สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือ2เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ2บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด นี่วันนี้ผมอยู่ที่โกดังบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะ พามาดูนี่ครับ HYUNDAI H-1 ครับนะเป็นตัว Elite ครับนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Hyundai นะครับ H-1 เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลครับเกียร์ออโต้ รถยนต์เป็นปี 2019 นะครับเป็นตัว Elite นะ สีเทาครับเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่า นี่ผมพาดูรอบๆก่อนนะรถยนต์ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็จะ ค่อนข้างเลอะหน่อยนะครับนะเมื่อมีการซื้อขายแล้วนะครับเราทำการ แก้ไขในจุดอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ มีร่องรอยการเบียดนิดนึงนะครับก็เราทำการแก้ไขให้ครับนะรวมถึงทำความสะอาดทั้งภายในและภายนอกรวมถึง ห้องเครื่องด้วยครับนะ นี่รอบๆครับ เซ็นเซอร์ถอยนะครับ4จุดนะ นี่เป็นตัวนี้ครับ ผมพาดูรอบๆก่อนนะ นี่ ระบบภายในนะครับนี่กระจกไฟฟ้าครับเซ็นทรัลล็อกนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ นี่กระจกบานสไลด์ก็เป็นไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับครับ นี่ระบบส่องสว่างครับ พวงมาลัยนะ ควบคุมเครื่องเสียงครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับนะ นี่ระบบ แอร์ครับวิทยุนะ ภายในนะครับเป็นสีทูโทนนะเป็นเบาะหนังครับ สี ออกครีมนะฮะออกครีมนะนี่สี เป็นเบาะหนังครับ เดี๋ยวผม เปิดดู ด้านนี้ให้นะครับเป็นประตูแมนนวลนะเปิดแมนนวลครับนะครับเปิดได้2ฝั่งครับนู่นก็เปิดได้นะ เป็นเบาะหนัง ทั้งหมดเลยครับนี่3แถวครับ เป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยเพดาน ยังสะอาดอยู่เลยครับนี่ ติดตั้ง จอเพดาน นี่ครับ นะเพื่อความบันเทิง รถยังสวยๆอยู่เลยครับรถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะก็ มีการซื้อขายแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ทั้งหมดเลยนี่รวมถึงเบาะด้วยนะผมขัดให้หมดเลยครับ สะอาดแน่นอนนะ นี่ อ่ะเดี๋ยวไปดู ตรงฝั่งท้ายนะครับผมเปิดท้ายให้ดู ท้ายก็เป็นแมนนวลนะครับนี่ น็อตฝาท้ายครับ เดิมเดิมเดิมๆเลยนะ นี่ฝาเดิมครับ เดิมๆทั้งหมดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดฝั่งนี้ให้ดูนะครับ นี่เป็นแมนนวลนะ ให้ดูรอบๆครับ ผมขออนุญาตปิดตัวนี้ สวยๆเลยครับ นี่ระบบแอร์นะครับ น่าจะเป็นตัวปรับแยกนะแยกซ้ายขวานะครับ สำเนาเล่มครับ รถยนต์เป็นปี 2019 นะครับจดทะเบียน 2563 นะ เครื่องยนต์ 2.5 ครับดีเซล 175 แรงม้าครับเจ้าของ ลำดับที่ 1 ครับ รถยังสวยๆอยู่เลยครับ คันนี้ผมไม่มีกุญแจนะพอดีห้องกุญแจเขา กลับบ้านไปแล้วนะครับก็ขออนุญาต ดูเลขไมล์ในเอกสารนะครับ เลขไมล์นะครับ 17,542 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ รถยังใหม่ๆอยู่เลยครับ นี่ แค่ทำความสะอาดก็ ใหม่แล้วครับนะ ใหม่ขนาดนี้ นี่หลังคาครับ หลังคาสภาพเดิมนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ฝากระโปรงหน้าครับ นี่ เลขไมล์น้อยขนาดนี้นะครับเดิมๆแน่นอนนี่ฝาหน้าเดิมๆเลยครับ ยังไม่มีรอยขยับของน็อตเลยนะ แก้ม ห้องเครื่องครับนี่แก้มนะ เดิมๆเลยครับคันนี้ แค่ทำความสะอาดก็ สวยแล้วครับ มี ตำหนินะครับจุดที่ต้อง ทำนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ นี่มีครูดนิดนึง นะครับแต่อันนี้จริงๆก็ รอยครูดแบบนี้น่าจะปั่นออกครับนะ ก็เอาเป็นว่าผมแก้ไขให้นะครับทางนี้ เดี๋ยวทางเราแก้ไขให้ครับส่วนตรงนี้ ต้องเคลมนะครับมีรอยเบียด จากด้านหลัง ด้านข้างด้านหลังเนี่ยฮะด้านนี้ด้านหลังครับสเกิร์ตนะครับมีรอยเบียดนะก็ ทำการแก้ไขให้ครับ นะ จุดอื่นก็ ไม่มีแล้วครับนะ มีแค่2จุดนะครับที่ต้องแก้ไขนะ ทำความสะอาดก็ใหม่แล้วครับรถไม้น้อยๆแบบนี้ น่าสนใจเลยครับคันนี้ ได้ไม้น้อยปีใหม่ครับ นี่ไม่ได้มีมาบ่อยๆครับไม้น้อยๆนะอ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ HYUNDAI H-1 ตัว Elite ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะเกียร์ออโต้ครับนะรถยนต์เป็นปี 2019 ราคาอยู่ที่ 1,169,000 ครับนะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการอยากจะเข้ามาชมรถก่อนนะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการครับนะหรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่ 0835496696 นะครับติดต่อ salepick นะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ